วันนี้เราพาไปรู้จักตัวนี้นะ เป็นอะไรที่ง่าย แล้วก็บอกเลยว่าเป็นบริการหนึ่งซึ่งมาได้สักพักแล้ว แต่ว่าคนติดบูโรจะสมัครได้ไหมเนี่ย รู้ผลกี่วันต้องใช้เอกสารอะไรสำหรับใครที่อยากจะผ่อนมือถือใหม่แล้วก็วันนี้มีคำตอบแน่นอน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ วันนี้ขอเสนอแอปให้บริการ Buy Now Pay Later หรือผ่อนก่อนจ่ายทีหลัง โดยบริษัทยูไลท์ดิจิทัลจำกัด หรือว่าแอปพลิเคชัน ULite นะ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับกรุงศรีคอน sumer เอาง่ายๆก็คือแอปผ่อนของออนไลน์ที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จะซื้อของจาก Shopee จาก Power Buy จาก Dot Life จาก JMart หรือจากที่ไหนๆเนี่ยทำได้เลย โดยการขอกู้ก็ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ อายุ 20 ปีขึ้นไป รายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือน มีแอป ULite มี KYC ยืนยันตัวตนเรียบร้อย และมีเอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็ง่ายเวอร์ อย่างสลิปเงินเดือนหรือว่ารายการเดินบัญชีย้อนหลัง 3 เดือน หรือมีการเชื่อมต่อบัญชีนะ ผ่าน NDID เลยก็จบ อยากให้ผ่านง่ายๆ ก็มีเทคนิคในการสมัครให้ผ่านแบบชิลๆข้อแรกรายได้ต้องสม่ำเสมอโอนเข้าเป็นประจำ ข้อ 2 ถ้าติดบูโรก็ขอให้ประวัติล่าสุดเนี่ยไม่มีค้าง ข้อ 3 ใช้ NDID นะจะยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือ ข้อ 4 อย่าเพิ่งกู้ครั้งแรกเป็นยอดสูงๆ เริ่มที่น้อยๆก่อน และข้อ 5 สมัครตอนกลางเดือนนะ คนอนุมัติเบิกง่ายกว่าปลายเดือน มาดูข้อดีข้อเสียกันแบบชัดๆก่อน ข้อดีคือผ่อนได้แม้ไม่มีบัตรเครดิต เลือกผ่อนได้ 3 เดือน ดอกเบี้ย 0%นะบางร้าน สมัครง่ายไม่ซับซ้อน ระบบเนี่ยเช็ควงเงินทันทีนะ ผ่านแอป ส่วนข้อเสียนะ ถ้าจ่ายไม่ตรงดอกเบี้ยสูงมาก สูงสุด 25%ต่อปี ผ่อนของได้นะ เฉพาะร้านที่ร่วมรายการและถ้าเกิดว่าผ่อนผิดนัดขึ้นมา ส่งข้อมูลเข้าเครดิตบูโรด้วยนะ แล้วยูไลท์เนี่ยจริง ๆ แล้วเหมาะกับใครล่ะ ก็เหมาะกับคนที่ไม่มีบัตรเครดิต แต่อยากผ่อนของเหมาะกับคนที่รายได้ไม่สูงนะ แต่อยากจะซื้อของชิ้นใหญ่ แล้วก็เหมาะกับคนที่มีวินัยทางการเงิน ผ่อนไม่เคยค้าง แล้วถามว่าควรกู้ไหมล่ะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจ่ายตรงเวลาได้ มันก็เหมาะมาก แต่ถ้าคุณเป็นสายช็อปที่ไม่รู้จักการวางแผนการเงินแล้วก็เบรกไว้ก่อนจะดีกว่า และอย่าลืมว่าเงินที่เอามาใช้ล่วงหน้าแบบนี้เนี่ยยังไงก็ต้องจ่ายคืนนะ ULite ก็คือแอปผ่อนของออนไลน์นะ ที่เหมาะกับคนที่อยากจะมีของก่อนจ่ายทีหลัง สมัครง่ายใช้แค่รายได้ 8,000 บาทเนี่ยก็ลุ้นได้เลย แต่ต้องมีวินัยในการผ่อนนะ ไม่งั้นแล้วจากยูไลท์เนี่ยก็อาจจะกลายเป็นยูไม่ไลท์ก็ได้นะ ถ้าคุณอยากจะลองสมัครยูไลท์แล้วก็โหลดแอปยูไลท์ได้เลย
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ